สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนะครับเนาะ และผู้ที่อยู่ต่างประเทศ ทุกผู้ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไทครัว พาเลาะนะครับ บ่ลงน้ำก็ขึ้นโคกขึ้นเขาดงลงป่านี่แหละครับ บ่ได้ลงไปหลายมองเขาก็ เข้าป่าหาเห็ดครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้อง หากินแก้วไก่ครับมื้อนี้ไม้ไก่ และบ้าน ป่ายูคาใหญ่ เบิ่งต้นยูคาเขาเจ้านะครับโอ้ยสักหลากอยู่มีแต่ต้นใหญ่ อยู่แถวโนนสมบูรณ์ไปแหละครับ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬเฮานี่แหละครับ บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ หาเห็ดขมเห็ดยูคาคือเก่าแหละครับ แต่ว่าแดดร้อนคักมื้อนี้ จักสิได้หรือบ่ได้ โอ้ตั้งแต่ วางสองสามมื้อมันออกหลายโอ้ยนี่คนเต็มเลยครับนี่น้ำหนทางเสียนี่ จักคนจักรถ มาหาเห็ดนำกัน แตกยาวๆแหละครับ มีฮอดพ่อค้า มาจอดรถถ่ารับซื้อ ผู้ใดขายได้หลายๆกะเออผู้ใดหาได้หลายกะมาขายครับ นี่แหละครับ ฟางนี่ปลายูคาตัวนี้ของ เพิ่นบ่ให้ตัดครับไทบ้านเพิ่นบ่ให้ตัด มันเป็น ที่สาธารณะ แต่ว่าก็มา ร่องต้นไม้มันสิหกอยู่ครับแต่ว่าร่องกลางเพิ่นจะเอารถไถมาไถไว้ ไถทุกปีครับ ก็พอได้ย่างหาเห็ดเนี่ย แต่ว่ามื้อนี้มันสิมีบ่มื้อนี้มัน ก็สิได้ลองได้มาแล้วก็ต้องลองหาแล้วเนาะครับเนาะ โอ้ผมสะอ่อนต้นยูคา มันต้นละตันบ่นี่ตัดได้ตัดลงนี่ สูงพุ่นเลยครับ โอ้แต่มัน หลายไร่เด้อครับนี่ ป่าบักใหญ่ หลายร้อยไร่ครับ บ่ใหญ่คือบ่หลายคือป่ายูคาน้อยอยู่อันบ้านเราถาวรครับป่าน้อย อันนั้นโอ้ย สองสามพันไร่ผมว่ามีอ่ะ อันนี้ บ่น่าสิฮอดพันไร่หรอกครับ เอาพร้อมแล้วก็ เตรียมอุปกรณ์จะไปหาเห็ดแล้วครับ นี่ครับ พานาพามาก็ได้ ไปไปเบิ่งน้ำกันครับจะสิได้บ่ได้หาเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ มาหาเห็ดคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ หา ป่าอยู่ค่าใหญ่ครับโนนสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬเฮานี่แหละครับ เบิ่งต้นยูคาครับโอ้ อัดล้าเลยต้น หกโคตรครับ น้ำต้นหก แต่ว่ากระถายร่องไว้ร่องกลาง เอาเบิ่งหาเบิ่งที่มีป่ะ โอ้เจอแล้วครับเจอแล้ว โอ้เจอแล้วครับนี่ โอ้ย เท่าแล้วตัวนี้ ไอ้ โอ้ย โอ้ ตาย ตาย เห็ดผึ้งขมครับเห็ดยูคา เห็ดผึ้งเท่าเท่าแล้วโอ้ย ตาย มื้อนี้แดดฮ้อนครับแดดฮ้อนครับมื้อนี้ โอ้ย เอาไปหาเบิ่งดู โอ้เจอแล้วดิเด้ โอ้อันนี้ยังไม่เท่ายังไม่แก่เลยเนี่ย อึ๊บ โอ้หากระโพก เอาคือเก่าแล้วครับ เออ เออ เห็ดตัวมือติมิอยู่ครับนี่เห็น สวยงามมาก เดี๋ยวปาด ตีนมันไปพร้อม เฮ้ยไปทางไหนดี โอ้ย โอ้ยสองดอกครับสองดอก โอ้ยคือดอกน้อยครับเนี่ย เออ เอาคือเก่า โอ้แดดออกมันละ สีเห็ดกับสีใบไม้มันคล้ายๆกัน โอ้บุกต้นยูคาตัวนี้ใหญ่ครับครับ ที่สาธารณะครับ ชาวบ้านเพิ่น แพงไว้ครับ ให้ ชาวบ้านหาอยู่หากิน โอ้ยามหลอกหลายๆเลย คนที่เต็มเลยครับน้ำถนนนี่รถนี่ว่า ผู้มาซื้อก็มาซื้อมีพ่อค้ามาซื้อพร้อม ขายได้ละ ผู้ใดเก็บได้หลายก็ไปขายพร้อมครับ ว้ายแดดจ้า โอ้ยหกหกบ่คือปลาน้อย อ้ายอยู่ไหนละบัดนี้ อึ๊บ หาไปเรื่อยๆ ยุงก็หลายครับ ว่าละป่ามันใหญ่ หมดร่องนี้เราก็ไปร่อง เพื่อจะเอารถไถมาไถ ร่องกลางไว้ครับ ดูแต่ละต้นแต่ละต้นนะ